บริษัทสยามพิวรรธน์ผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอนสยามดิสคัฟเวอรี่และก็สยามเซ็นเตอร์หนึ่งในพันธมิตรเจ้าของไอคอนสยามและสยามพรีเมียมเอาท์เลทกรุงเทพมหานครก็ประกาศความมุ่งมั่นนะครับว่าจะยืนหยัดเคียงคู่ประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ครับ กิจกรรมสยามรวมใจไทยช่วยไทยก็ถูกจัดขึ้นเป็นความร่วมมือกับภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการธุรกิจช่วยเหลือและสนับสนุนคนไทยด้วยกันเพื่อให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกัน รวมทั้งยังช่วยการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเพื่อให้ฟื้นตัวและคืนกลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วด้วยการเปิดพื้นที่ฟรีช่วยเหลือผู้ประกอบการจากหลากหลายสาขาอาชีพที่กระทบจากโควิด สิบเก้า อาทิกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวที่ผันตัวมาขายของเจ้าของธุรกิจรายย่อยที่แบกรับค่าเช่าร้านไม่ไหวอดีตลูกเรือที่กระทบจากการไม่มีเที่ยวบินรวบรวมผลิตภัณฑ์สินค้าไลฟ์สไตล์สินค้าอุปโภคบริโภคที่น่าสนใจ สี่สิบ กว่าร้านค้ามาให้เลือกช็อปสินค้าคุณภาพเยี่ยมในราคามิตรภาพตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ที่ไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้น สอง สยามพารากอนและระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมที่เอเทรียม หนึ่ง ชั้น จี สยามเซ็นเตอร์ ส่วนไอคอนสยามได้เปิดพื้นที่ลานเมือง หนึ่ง และ สอง เมืองสุขสยามชั้น จี ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมให้ร้านค้าจากชุมชนใกล้เคียงย่านคลองสานและธนบุรีมาเปิดบูธขายสินค้าเพื่อให้มีช่องทางจำหน่ายให้กับผู้บริโภคได้โดยตรงช่วยลดผลกระทบและเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนงานนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดอีกด้วยนะครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจกันต่อครับ